สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC ช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ พี่น้องครับ สวัสดียามเช้าคือเก่าครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็นี่ครับอยู่บริเวณนะครับโรงดินปลูกนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดเป็นโรงไว้ถ้าพักดินนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ แล้วก็พวกวัตถุดิบนะครับ ไม่ให้มันเปียกนะครับ คือเฮาสิได้มีของส่งตลอดฤดูกาลนะครับ พี่น้องมื้อนี้นะครับก็บ่ได้มีหยังหลายก็มาเว้ากับพี่กับน้อง FC แฟนคลับของไอ้หนุ่มนอนนาคือเก่านะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับพี่น้อง ก็มีทั้งถืกว่าแหน่มีทั้งคำชมแหน่ก็เป็นธรรมดาครับพี่น้องจะให้คนทั้งโลกมารักเราก็ไม่ได้นะครับ หรือว่าจะให้เราไปรักคนทั้งโลกก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ พี่น้องนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ นั่นก็คือกำลังใจที่พี่น้องมอบให้ผมนะครับมื้อนี้นะครับก็สิมาเว้าประสบการณ์ชีวิตนี่แหละแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องฟังนะครับว่ามันเป็นจั่งใดชีวิตนะครับ ตอนตะกี้ก็เฮ็ดงานโรงงานนะครับ พี่น้อง ทีนี้ก็อยากมาเฮ็ดอาชีพเจ้าของก็เลยได้มาขายของพี่น้องสิมาเว้านะครับมื้อนี้ก็หัวข้อคือว่า ร้านเซ้งเนี่ย มันคือร้านเจ๊งอีหลีบ่นะครับ พี่น้อง เพราะว่าผมเนี่ยก็เคยเซ้งร้านมาคือกันนะครับ เอาเงินไปเซ้งเขามาเหมือนกันนะครับ ก็จะมาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ เผื่อใครที่กำลังจะมาทำธุรกิจนะครับ ที่มองหาช่องทางธุรกิจแล้วจะมาเซ้งนะครับ พี่น้อง เอาสิเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ การเซ้งร้านนี่เนาะครับพี่น้องเนาะนะครับ ที่ผมเคยเซ้งนะครับ ก็ตอนนั้นผมไปเซ้งที่สารคามนะครับ ในตัวเมืองนะครับ ก็อยู่แถวๆบขสนะพี่น้องนะครับ ก็จะมีตลาดตลาดหนึ่งนะครับ ถ้าใครเป็นในที่มาฟังผมนะครับ อยู่ในสารคามก็สิฮู้จักนะครับ ตลาดนั่นคือตลาดหยังเนาะพี่น้อง ก็เซ้งมานะครับ ตอนนั้นน่ะ 310,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นเงินที่จำนวนหลายครับพี่น้อง แต่ว่าณช่วงนั้นน่ะ คือผมมีเงินที่จะเซ้งนะครับ ก็คิดว่านะครับเฮาก็อยากหาพื้นที่นะครับ พื้นที่ในการขายของนะครับ พี่น้องนะครับคนที่อยากกลับมาอยู่บ้านเนาะก็ไม่รู้จะเริ่มต้นอะไรก็เหมือนผมนี่แหละ ก็มาขายของขายอะไรล่ะ ตอนนั้นก็ขายเสื้อผ้าพี่น้อง ขายเสื้อผ้าเซ้งไป 301,000แม่นบ่ครับ ก็ต้องไปซื้อของไปซื้อเสื้อผ้ามาเติมใส่อีกก็อีก100,000เป็นเงิน 400,000แล้วนะครับ ตัวเลขกลมๆนะครับ พี่น้องมาขายพี่น้องเอ้ยนะครับ มันก็บ่ได้เป็นคือเราคิดครับพี่น้อง มันก็ไม่ได้เหมือนที่เราคิดหรอก 7,000 8,000 ก็มีบ้างนะครับ นานๆที่เดือนหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีหนักๆนี่ก็คือไม่ได้สักบาทเลยวันหนึ่งนะครับ พี่น้องก็คิดว่าเงาครับว่ามันเป็นจั่งใดครับการขายของที่ไม่มีเงินเข้าสักบาทเลยน่ะ วันนั้นน่ะ มันจะเป็นยังไงนะครับ คือผมจะบอกให้พี่น้องฟังเลยครับว่าถ้านะครับ ถ้าทุกคนเนี่ย จะมาเซ้งร้านเขานะครับ อยากจะหาที่ขายของเนี่ย ให้ถามเขาอย่างนี้ก่อนนะครับว่า อันนี้เราไม่มีเงินเซ้งนะครับ ขอเช่าก่อนได้ไหมลองขายดูสักเดือน2เดือนนะครับ ถ้ามันไปได้นะครับ เราค่อยเซ้งนะครับแม่นบ่ล่ะเราก็ต้องเบิ่งทิศทางก่อน ก็คือผมเนี่ยพูดได้ตอนเนี้ยก็เพราะว่าผมผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมานะครับ ผมอะเจ๊งมาแล้ว ผมก็เลยเว้าสู่พี่น้องฟังได้นะครับ คือผมอะทำแต่งานนะครับ ไม่มีเวลาหรอกครับมาศึกษาแบบข้อมูลนะครับ มันพูดได้ครับพี่น้องว่าเอียงคือว่าศึกษาข้อมูลก่อนถามว่ามันจะไปศึกษาข้อมูลได้ตรงไหน ถ้ามันไม่ละเอียดเท่ากับชีวิตจริงพี่น้องนะครับ ที่มาพูดอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่าผ่านประสบการณ์ชีวิตจริงมาแล้วแม่นบ่ล่ะ ให้พี่น้องน่ะ บอกเลยครับว่าพี่น้องทุกคนน่ะ ที่มาฟังผมน่ะ ถ้าเจอร้านเซ้งน่ะ ขอเช่าก่อนได้ไหมนะครับ เช่าสัก 2-3 เดือนพี่น้อง แล้วก็พี่น้องก็ลงทุนไปสัก 4-5 หมื่นก็ว่าไป ถ้ามันจะดีนะพี่น้อง ถ้ามันจะอยู่ได้นะถ้าจะเลี้ยงตัวมันเองได้นะครับ ยังไงมันก็รอดครับ 4-5 หมื่นนะไม่เหมือนผมเนี่ยกำเงินไปนี่พี่น้อง กำเงินไปลงเลยเนี่ย เป็นไงครับ มันไปไม่ได้ก็ เจ๊งแหละครับทีเนี้ยนะอันนี้ก็เป็นข้อคิดดีๆนะครับ พี่น้องที่มาฝากบอกแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ตามตลาดนัด ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันพี่น้องเขาเรียกว่า อะไรนะ ที่เขาไปว่างขายน้ำตลาดนัด ตามสถานที่ราชการช่วงวันนั่นวันนี้นะพี่น้อง มันก็จะมีนะพี่น้องล็อกนะที่เขาเคยไปขายพ่อค้าแม่ค้าประจำใช่ไหม เฮาอ่ะ อยากได้มองทำเลดีๆเนี่ย ก็จะไปเซ้งเขาเหมือนกันนะพี่น้องเนี่ย ล็อกนึงบางทีเนี่ยหน้าเปล่าดินเปล่าเนี่ยนะครับเป็นล็อกที่เขาขายนะตอนที่ผมมาขายใหม่ๆนะมีพี่น้อง3 เมตรอย่างเงี้ยต้องจ่ายเขา 4-5 หมื่นนะ ถึงเขาสิได้ล็อกตรงนั้นประจำอะ แล้วทีนี้ว่าถ้าเราจ่ายไปใช่ไหมถ้าเราจ่าย 4-5 หมื่นไป แล้วถ้าราชการมีคำสั่งไม่ให้ขายของอยู่ตรงนั้นนะพี่น้องเงิน 4-5 หมื่นเราไปไหนมันก็ไม่ได้คืนนะครับแต่ว่าผมไม่อ่ะผมบ่ได้เซ้งครับตรงตลาดนัดเนี่ยเพราะว่าผมมองว่า เซ้งไปนะจะมีประโยชน์อะไรถ้าเขาเปลี่ยนแปลงคำสั่งใช่ไหมอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเป็นฝากให้พี่ น้องทุกคนนะครับ รุ่นน้องรุ่นหลังที่มาฟังนะครับให้ฟังไว้นะครับ คือนะครับ ถ้ามันเข้าให้เซ้งนะครับ ถ้ามันขายดีนะพี่น้องให้ตั้งคำถามเลยครับว่า ถ้ามันขายดีอ่ะเขาไม่ปล่อยหรอกครับพี่น้องใช่ไหมคนเราอ่ะ คนเราอ่ะใครไม่อยากรวยพี่น้อง คันมันขายดี เขาบ่เซ้งให้เฮาดอกให้ตั้งคำถามเลยครับ แต่ถ้าอดใจไม่ไหวจริงๆอ่ะอยากกลับมาอยู่บ้านจริงๆอยากขายน่ะทำเหมือนผมพูดนั่นแหละครับ ให้ขอเช่าดูก่อนครับ ถ้าเขาไม่ให้เช่าเราก็ไม่ต้องเช่าครับ ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละครับ เพราะว่ายังไงอ่ะ คนที่เขาอยากจะเซ้งน่ะอยากจะปล่อยน่ะ คือเขาอยากจะปล่อยออกจากมือเขาอยู่แล้ว เพราะว่าเขาไม่อยากจะมีภาระพี่น้องนะครับ บางที่เนี่ย มันมีค่าเช่า ที่ผมไปเซ้งอยู่มันก็มีค่าเช่าพี่น้อง ถ้าผมฉลาดแน่นะถ้าผมมีความรู้แน่นะผมก็คือบ่ไปเซ้งดอกผมก็สิเช่าก่อน แต่ว่าคือว่าล่ะพี่น้องณช่วงนั้นมันคิดบ่ออก เราอยากกลับมาอยู่บ้านอย่างเดียวไงพี่น้อง เราคิดว่ามันจะขายได้เราคิดว่ามันตลาด คนจะเข้าไปซื้อของที่ตลาด ทุกวันนี้ ยิ่งโลกมันเปลี่ยนไปอย่างนี้นะครับ พี่น้องตลาดนี่มันไม่มีความหมายครับ เพราะว่าตลาดมันอยู่บนมือถือแล้วนะครับ แต่ไอ้ที่มาเล่ามาเว้าเนี่ยคือเว้าความหลังให้พี่ให้น้องฟังเพื่อนะครับ เนี่ยล่ะ มันมีจังซี่อีหลีนะครับ แล้วก็นะครับ ตลาดนัดเนี่ย ตลาดนัดไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการหรือว่าคลองถมพี่น้อง มันจะมีจ่ายรายปีอีกนะ เนี่ยบางที่มันจะมีจ่ายรายปีอีกนี่นะครับ ชีวิตพ่อค้าแม่ค้านี่มันไม่ได้ง่ายนะครับ อย่างตลาดคลองถมอย่างเงี้ยเนี่ย ผมเคยไปขายพี่น้องล็อกเนี่ย3 เมตรนะ ล็อกหนึ่งอ่ะ3 เมตร3 เมตรบางที่ 90บางที120มันแพงไหมผมว่ามันแพงนะแต่ว่าทุกคนก็ต้องแบบอยากมีช่องทางเจ้าของนะพี่น้องเนาะก็ต้องไปขายครับ ถ้าย้อนกลับไปได้นะครับ ผมก็ไม่วิ่งหรอกครับมันเหนื่อย เหนื่อยไหมค่าน้ำมันค่าตลาดค่าอยู่ค่ากินนะครับ วิ่งตลาดแต่ละทีเนี่ย ไม่ใช้เงินไม่ได้นะครับ พี่น้องอย่างน้อยๆต้องมีเงิน1,000นะในกระเป๋านะครับ1,000ก็คือค่าน้ำมันค่าล็อกค่ากินยังไม่เหลือเงินทอนเลยนะครับเนี่ยฝากให้คิดนะครับ ที่ใครอยากจะมาค้ามาขายหรือว่าอยากที่มาเซ้งร้านครับพี่น้องให้ตั้งคำถามคือผมว่าครับ ถ้าร้านขายดีทำไมเขาต้องเซ้งวะ นะครับ หรือว่าถ้าคุณจะเซ้งเขาจริง ๆนะครับ ให้ดูด้วยนะครับว่า เขามีของอะไรให้เราบ้างนะครับ ไม่ใช่เซ้งแต่ร้านเปล่าเนี่ยผมเนี่ยเซ้งแต่ร้านเปล่าห้องเปล่าเนี่ย310,000 บาทเนี่ย อันนี้ไม่ได้โม้นะนี่พูดเรื่องจริงนี่ นะครับ พูดเรื่องจริงเลยครับใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ช่างนะครับ ให้ดูนะครับว่ามันเซ้งได้แต่เราได้ของอะไรบ้างนะครับ ต้องดูนะครับ บางที่นี่ถ้าเซ้งของเปล่านี่ผมว่า ไม่น่านะครับ เหมือนผมนี่แหละครับ แม้แต่บาทหนึ่งก็ไม่น่าเซ้งนะครับ แต่ว่าไอ้เราไม่มีประสบการณ์นะพี่น้องในช่วงนั้นนะครับ ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยนะครับ ก็เขาคิดว่ามันขายดีเขาขายดีเขาว่าขายดีคำว่าขายดี ขายดีเฉยๆครับ เราไม่มีอะไรมาให้เราดูหรอกว่าขายดีไม่ดี แล้วก็ไปนั่งดูวันสองวัน อันนี้มันยังไม่ใช่นะครับ เราไปดูแค่นั้นนะครับ ตอนนั้นผมไปดูแค่วันสองวันเออเขาขายได้เว้ยไอ้เราก็คิดว่ามันจะขายได้ตลอดใช่ไหมครับ ถ้าจะให้ดีนะพี่น้องอย่างที่ผมว่านะครับ เช่าขายเองเลยครับ หาประสบการณ์ชีวิตเองนะครับ มันจะรอดจะร่วงนะก็เอานั่นแหละครับกำเงินทุนไป 4-5 หมื่นนะลองลงไปดูนะครับ ถ้ามันเจ๊งเราก็หาวิธี เราก็ไปทำอย่างอื่นใหม่นะครับ มันถึงจะไม่ได้เสียเยอะนะครับ พี่น้องนะ ฝากไว้นะครับว่า ถ้าอยากมาเซ้งร้านเขานี่ให้คิดจังซี่แหละครับ คิดคือจังผมบอกเนี่ยครับนะครับว่า ถ้ารวยอ่ะถ้าเขาขายดีอ่ะทำไมเขาต้องเซ้งนะครับเขาต้องตั้งคำถามไปเลย ถ้าจะเซ้งเขาจริง ๆนะครับ ก็ต้องดูว่าของเขามีอะไรให้บ้างนะครับ หรือถ้ายังไม่แน่ใจก็ขอเขาเช่าก่อนนะพี่น้องนะขอเช่าเพิ่นเลยนะครับลองขายเบิ่งครับ ถ้าบ่ได้ก็ร่วงแค่นั้นแหละครับ ถ้าไม่รอดก็ร่วง มันถึงจะไม่เจ็บตัวเยอะนะครับ พี่น้อง อันนี้ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ เพราะว่าผมผ่านประสบการณ์มานะครับ อันนี้บ่ได้โม้นะครับเว้าเรื่องจริงชีวิตจริงให้ฟังนี่แหละครับ เพื่อเป็นประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะนะครับ หรือว่าบ่เป็นประโยชน์จั่งใดก็แล้วแต่พี่น้องที่รับฟังเอานะครับ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะพี่น้องในช่องทางแสดงความคิดเห็นนี่แหละครับเนาะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมก็สิขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ พี่น้องเพราะว่านี่ครับมีงาน ที่ส่งดินปลูกอีกครับพี่น้องกะมื้อนี้ก็พอได้ค่าอยู่ค่ากินแล้วครับเอานะครับ จบเท่านี้นะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการรับชมและติดตามช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยครับ ขอบคุณครับ